ขอบคุณครับเริ่มเดินทางออก ไปสักการะนารายบรรทมสินธุ์ครับผม กับแจ็คสามัญชนครับ
หาปอบ
โอ้ แอด ไป
ไปไหน มาเกียด
ครับเดินทางครับ ลงทะเบียนแล้วเพิ่นก็สิมี ข้าวให้หนึ่งห่อมาม่าปลากระป๋องครับ โอ้เมืองเถาวัลย์ครับ เมืองเถาวัลย์ เนี่ย เป็นข้างล่างเป็นหุบลงไปเลยนะครับ สียางตาม ต้นไม้นะครับนี่ฮะ สังเกตว่า เหงื่อเริ่มมาแล้วครับ เหงื่อเริ่มมาแล้ว ยางในช่วงหน้าแล้งนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ ร่างกายมันอันนี้ค่อนข้างที่สิ ห่อนเร็วหน่อยนึงครับ แต่ดีที่มันอยู่ในห่มครับตัวนี้
รถได้อยู่บ่
เหงื่อ เริ่มมาแล้วครับ น่าจะได้ประมาณ3โล เหลืออีกประมาณ9 กิโลครับ ตอนนี้ ตัวผมเนี่ยเปียกไปด้วยเหงื่อไปแล้วนะครับตอนนี้ แต่ระยะทางก็มี จุด ต่างๆนะครับให้ได้ ชมวิวระหว่างทางนะครับ เป็นฝายแม่น้ำ ต้นไม้นะครับ
พักก่อนอยู่ป่ะ
บอกว่า เป็นไงครับคุณพี่
โอ้สบาย
สบาย
สมัยไปรบเวียดนามคักกว่านี่
ไอ้ ผู้พันหรือเปล่านี่ เรื่องเก็บประจันบานเนี่ย
จ้าครับ จ้าครับ
ผู้กององอาจหรือเปล่า
องอาจยอดละอาเนี่ยบ่
ผู้กององอาจ พับแผนที่อยู่ไว้ พับแผนที่ เข็มติด พับแผนที่ เป็นหู เดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งนะครับว่าตอนนี้มีคลื่นบ่นะ ตอนนี้ คลื่นได้หายไปที่เรียบร้อยแล้วครับ มันไม่มีคลื่นแล้วนะครับตอนนี้
มันก็ต้อง
เฮ็ดมันเป็นตัวอย่างเลยเนาะ
อ๋อเขาบ่ทันได้อันนี้ได้อยากกินมะม่วงบ่
เป็นไฟครับต้องระวังเลย ทางครับ
ไว้บ่ครับไว้ก่อน
นี่ไงอากาศกำลังมาที่มันไม่มีอากาศค่ะก็ออกเนาะ
มองนี้ก็รอ
นี่ก็ปล่อยกุ้งเนาะ
ไกลแล้วครับสั่นไกลแล้ว
ไกลแล้วครับสันไกลแล้วครับช้อนแล้ว
เห็นไก่ตั้งแต่4 กิโลแรกแล้ว
ไม่
ไก่คือกันครับในไก่จะไปล่มแล้ว
ไปครับไปสู้
โอ้เขาถ่ายคลิปด้วย
บ๊ายบายเลยครับ
บาย
เอา มันยังอีกไกล แล้วก็เจ้าก็ว่าได้มาวัดหรอกว่า
4 กิโลสั่น
ยังอีก7คุณ
ไก่แล้วครับ
เขียนไม่ตีแล้วเขียนไม่หน่อยลงให้เขาเจ้าดีใจ
ถอดมองห้องกินน้ำ5 กิโล
อยากเขียนที่สอง
ว่าใหญ่วะ
มีการชี้มานำเลย
4 กิโล
ว่าไปเหนื่อยแล้วเขาเจ้าก็จังบ่เมื่อยเนาะ
ญี่ปุ่นที่ยังไก่ถึงมันดี4 กิโล
สี่บอกสี่ สี่สี่สาม
ใกล้แล้วบ่ครับ
3 กิโล คือลงลงคือลงลงว่า
ประมาณ4 กิโลผมยังสาอยู่นี่ โอ้
ลองดื่มป่ะ
บ่ เปิดคักเปิดแน่เลยเปิดจนตีนเปิดเบิด เนี่ยบริเวณโดยรอบสีเป็น ภูเขาเลยครับผมพี่น้องตอนนี้เขาอยู่ที่ ตีนเขาบ่ตีนที่แหละครับอยู่ที่กลางมันเป็นกลางสันเขาอีกลูกนึงนะฮะ ทิวทัศน์ สองข้างทางโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง สวยงามครับ บ่ได้พอ ภูเขาอย่างสี่ธรรมชาติสีมา ในระยะเวลาโดนเติบแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ระยะทาง ใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับเหลืออีกประมาณ2 กิโลนะครับ โดยประมาณ แบตเตอรี่ของกล้องนี่หมดไป2ก้อนแล้วนะครับ กว่าสิมาฮอด ตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาเกือบ กี่โมงเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เป็นระยะเวลา 11 โมงแล้วครับ เขาออกเดินทางมาตั้งแต่ประมาณ9 โมง 10 11 2 ชั่วโมงนะครับ เป็นระยะ2 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ แต่โชคดีนะครับแดดมันบ่ฮ้อน พื้นที่อาจจะชันแน่ ลาดแน่แต่ว่าแดดบ่ฮ้อนเขาอยู่ในห่มนะครับ มีแต่เริ่มหิวเขาเนี่ยแหละครับตอนนี้ ยิงฮอดยิงสูงครับ ไกลฮอดยิงสูง ไป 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 โอ้ 1.5 โอ้โห
ฮะ
ตอนนั้นยัง2เลยย่างตั้งไกล500 เมตรนะ
กี่จักเมตร
1.5 กิโล มีหมองหมอพายอินเดอร์เบิร์ด มีหมอพายอินเดอร์ สักรอบหนึ่ง
เติมน้ำหวานต้นสายเลย
โอ้
หมายมีอะไรวิ่ง
เมืองด้านหลังผมมา ที่ขึ้นมาเมืองด้านหลังครับ โอ้
เอาหมายมีอะไรวิ่งชน เร็วๆ
อันนี้ผมอยู่ใน เส้นทางหารือโหด ขณะที่เขา เดินหนีผมหมดแล้ว โดยมี คุณลุงวัยเกษียณ ที่เดินนำทาง เฮ้ยลุงสตีฟคุณจะรีบไปไหน คุณคิดว่าผมมี พลัง ขนาดนั้นเลยเหรอ พระสงฆ์
ไปถึงแล้ว
ขณะเรา เดินทางได้ระยะหนึ่ง
ใกล้ถึงแล้ว
เราไม่เห็นป้ายให้กำลังใจ โปรดระวังในการเดินทาง ค่อยๆเดินใกล้ถึงแล้ว ใกล้แล้วครับ ผมในใกล้สิเป็นลมแล้ว
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วครับ ใกล้จะเป็นลมแล้วครับ
ข้างข้างเลยล่ะ
นี่ที่เขาลงไปดู
แม่นเลยนะลงตัวนี้ให้ลงตัวนี้ อ้าว โอ้เขาลงเขาออกอยู่ที่ลงทุน มึงที่เป็นสภาลงนี้ก็จะตีสิ กระทะ
ตอนนี้ นั่งพักครับผม เหลือหมอนี้มันต่างอยู่ใส่เบิด
ไป
อยู่นี่แหละ
ตำบลดงประดิษฐ์เลยนี่
ตำบลดงประดิษฐ์
แม่
ตอนยางเหงื่อบ่หลายนะครับแต่ตอนพักเหงื่อหลายแห้ง
เหงื่อมันออกมาเหนื่อย
ครับ
พี่บอกว่ามาเป็น
เขาอยากกินน้ำกันครับผม
กินอย่างก่อนแย่มก็ว่าหน่อย
ลีมันจะเลิก พูดแต่มึงเลิกเอา ไปหันแทงเลิกให้
รอเลยของยังหวานได้แห่ง มันพ่อเขาขวด อยู่ไร ตลาดโนเตอร์ ต้องไหวหันได้ยังไม่ได้คอยรอห้าม
โอ้พักก่อนนอนเมื่อย
เขาว่าใส่สามน้องทุ่ง
ไฟเบิร์ดแล้ว ไอ้เบิร์ดผมแล้ว
ระวังปากแตก
มาเป็นด่า กูเป็นอื่นบอก นี่ ผู้อื่นบอก
อืม
มันโลกกลางแล้วสะพาน มึงเสร็จบ่นี้คือว่า โอ้ยอยู่คนเนี่ยตรงนั้นได้ตรงนั้นได้ มีขาวจั๊วปัวปัวเลยอ่ะ เอาที่เขาเบิ่งในหันคือ